โอ้ โอ้ย น่ะยังอยู่ โอ้ย โอ้ย ใหญ่เติบเลยเด้ งามใหญ่เนาะ อีนะ อันนี้ยังอีกนะ เฮาท่วงบ่อยากใหญ่ได้พี่น้อง สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุขุสุคน ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 3 โมงกับ 30 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีพาพี่น้องเข้าป่า เข้าไปเอาดอกดินพี่น้อง ที่ FC เพิ่นคอมเมนต์บอกนาตาลีเมื่อคืนนี่ว่า อยู่ในคลิปสั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่านาตาลีดอกดินเด้อ อันนั้นเด้อ อันนั้น เอามาทำเป็นขนมหมกก็ได้ เอามาทำ เฮาหยองเอาน้ำมันนึ่งใส่ข้าวเหนียวก็ได้เพิ่นน่ะ ออกสีม่วงๆ เพิ่นน่ะ นางก็สิลองไปเอาลองเบิ่งพี่น้อง ตอนแรกว่าสิไปเอาอยู่หม่องหลายๆ พุ้นละ แต่ว่ามันค่ำ เฮาไปบ่ทันพี่น้อง เพราะว่านาตาลีอันเฮาซ่อมน้ำสร้าง แปลงน้ำสร้างอยู่ มันน้ำสร้างมันหักมันเพพี่น้อง แล้วก็แปลงแล้วก็พอดีคนโทรศัพท์มาเบิ่งดวงนำเฮา เพิ่นเฮาก็เบิ่งดวงแล้วก็จั่งมาทางนี้พี่น้อง อาชีพหลักของเฮาพี่น้อง สองอันคู่กัน ทั้งอันดูดวงแล้วก็ทำคลิปเนาะพี่น้อง ญาติเวลานำกัน แล้วก็สิส่องหาเห็ดไปนำพี่น้อง แต่ว่าพ้อก็ เฮาก็สิไปละย่างไปหาอ่อนดอกอัน ดอกดิน สิไปเบิ่งเป็นจั่งใดดอกดิน มีฮาก มีต้น มีลำ มีใบบ่ แล้วไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ นางว่าสิไปหม่องห้วยใหญ่บ่ นางเห็นดอกดินหลายๆ อยู่ห้วยบ่ นางไปหาหน่อไม้พัด คือมีเสียงเว้าคน มันค่ำก็เลยบ่ไปพี่น้อง ตอนนี้มันก็ 3 โมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้อง เผื่อไปเผื่อมา เผื่อฮอดห้วยมันก็สิค่ำ เฮามาเอาตัวนี้ก่อน มื้อหน้าจะไปทางนั้น โอ้ มีทางผ่านตรงนี้ อ๋อ โอ้ย สิปะกุบไว้นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าฝนคือบ่ตก มันย่างยาก มันคากุบ ห้อยไว้นี่แหละ มันจักไปสบาย ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปพุ้นพี่น้อง ก็สิมีขัวน้อยๆ ขัวเล็กๆ บ้านเฮาเอิ้นขัวพี่น้อง ถ้าที่เอิ้นสะพานพี่น้อง ก่อนข้ามมานะพี่น้องเนาะ มีฮ่องมีคลองน้อยๆ ป่าก็เลิกอยู่เด้พี่น้อง เลิกพอสมควร เข้ามาก็เย็นมีแฮงพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ ชุ่มชื่น ในป่าในดง สิพาพี่น้องไปเอาดอกดินเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยัง มีแต่ดอกดินนะพี่น้องเอ้ย ระหว่างไปนำทางก็แยงซ้ายแยงขวาไปนำเนาะพี่น้อง เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งเห็ดไปนำ ว่ากินได้บ่หรือกินบ่ได้ กินบ่ได้พี่น้อง เห็ดผีเบื่อ บรรยากาศพี่น้องอยู่ป่าช่วงประมาณ 3 โมงกว่าๆ 3 โมงครึ่ง ประมาณ 40 พี่น้อง มีเสียงอันแมงไม้ฮ้องจิลิกจิลิกจิลิกพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศเฮาเข้าป่าผู้เดียวพี่น้อง ยุงก็มีนำมาวนอยู่ ระหว่างทางย่างก็ชมไปนำพี่น้อง มื้อนี้พวกเฮาบ่ได้หาเห็ด มีแต่สิย่าง มีแต่สิมุ่งหน้าไปเอาดอกดินอย่างเดียว ดอกดินอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ ก็ชมดอกไม้ดอกตอกไปนำทางพี่น้อง อันนี้คือดอกตาเสือพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้น บ้านนาตาลีเอิ้นเนาะพี่น้อง ทางฝั่งลาวเอิ้นน่ะดอกตาเสือ ก็กินเป็นพี่น้อง หมากมันใส่แล้วเบิ่งให้กินให้เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ งามพี่น้อง ตาเสือ แต่บ้านทางเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นก็เอิ้นต่างกันเนาะ พูดได้หมากเพิ่น หมากเพิ่นก็จั่งซี้ ปวกหาดทางข้างล่างสิกัดตีนเฮาบ่ กัดอีหลีพี่น้อง กัดอีหลี ตัวบักใหญ่พู้น อีเด้ในเพิ่นพี่น้อง ออกเหนียวๆ ออกเหนียวๆ หนึบๆ จักหน่อยพี่น้อง นี่ไงปวกหาดพี่น้องที่มันกัดตีนนาตาลี นี่ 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 ตัวบักใหญ่นี่ เบิ่งให้แน่นี่ พูด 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 มันถืกกินนะ มันสิกัดแล้วพูด โอ๊ย ไม่ได้นะ ไป ไป ในระหว่างการเดินทางก็สิเก็บเอาใบตองกุงพี่น้อง ใบไม้ ก็มาพ้อตั๊กแตนเพิ่นน้อยพอดีพี่น้อง สีเขียวๆ เขียวๆ เห็นบ่ นี่เด้ น่ารักนะพี่น้อง เป็นตาแพง สีใบไม้พอดี เฮาก็สิเอาใบตองกุง บ่ต้องเฮ็ดมัน มันไปทางตั๊กแตน เอาไปห่อดอกดินพี่น้อง เขามีเสียงคนเว้าบ่ คนเอิ้นกัน เสียงคนอีหลีพี่น้อง หาเห็ดบ่น้อ นางคือบ่ได้เห็ดนำหมู่ อันนี้คือดอกหางหมาจอกพี่น้อง นาตาลีเข้าป่ามื้อนี้ก็มีความสุขพี่น้อง มาผู้เดียว ย่างไปนำ เว้าไปนำพี่น้อง วาดภาพไปนำ ย่างไปเว้าไปตามภาษาพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศเย็นๆ ยามมื้อแลงพี่น้อง ประมาณ 3 โมงสิเข้า 4 โมงพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็ได้ยินเสียงคนเว้า คนหาเห็ด เฮาก็อุ่นๆ เนาะพี่น้อง บ่ย้าน ดีใจมีคนมาหั้นนะ นาตาลีก็สิมาจอบเบิ่งฮังมดแดงมีไข่บ่ มันบ่มี แต่ว่าฤดูนี้มดแดงมันก็บ่ได้ไข่เนาะพี่น้องเนาะ ฤดูแล้ง ฤดูใบไม้ป่ง มดแดงไข่ เสียงผู้ชาย เสียง คือเสียงไอ นาตาลีอยากพ้อเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ มาเข้าป่าจั่งซี้ อยากพา FC เก็บเห็ดปวกหลายๆ แต่ว่ายังบ่พ้อ นาตาลีก็เมื่อยซอกเมื่อยหาแล้วพี่น้อง ไม่ว่ากัน เดี๋ยวเอาเทื่อใหม่เนาะ มุ่นป่าไปหาดอกดินพี่น้อง โอ้ เสียงเขามาตัดไม้เฮ็ดฮั้วบ่ โอ้ย โอ้ย กะต่าครับ เกาะไม้เกาะหญ้ามุ่นเบิด โอ้ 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 ตาแนมกล้องมาแต่ย่างก็บ่เห็นเนาะ ก็ยาก อันนี้ดอกกกหนอนนายพี่น้อง หนอนนาย มาแต่แนมกล้องบ่เห็น บ่จักทางไปเลยนะ หลงทาง กะต่าขาดเบิด ฮอดแล้วป่าดอกดินพี่น้อง ข้ามไปนี่แหละ ก็เห็นแล้ว แต่ว่าเปื้อนจังหน่อยพี่น้อง มีน้ำเลอะๆ น้ำออกบ่อน้ำคำมันไหลตลอดแถวนี้นะ ล้างตีนก่อน โอ้ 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 โต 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 กำลังจะเข้าป่าดอกดินพี่น้อง เพื่อมาฮอดก็ประมาณ 10 กว่านาที 20 กว่านาทีพี่น้อง 20 กว่านาที 20 กว่านาที โอ้ย ยังอยู่เด้นี่ ยังอยู่ นางสิขุดเบิ่งว่ามีฮาก มีฮากและมีเหง้า มีหยังนะพี่น้อง โต สปะละ FC ว่าให้มาเอาไปตากแดดไว้ ชงใส่น้ำร้อนเป็นยาเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเอาไปยองใส่เฮ็ดขนมหมกก็ได้ เฮ็ดนึ่งใส่ข้าวเหนียวก็ได้พุ้นนะพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายปานใดน้อง บ่อนเฮาเห็นอยู่พู้น อยู่ห้วยพู้นหลายๆ ฮอดเลยเด้อ นี่เด้พี่น้อง ดอกดิน ดอกดิน เฮาสิจี้มันก่อนพี่น้อง เป็นอะไร <coughs> ที่ไปที่มามันมีฮากมีหยังบ่ เฮาอยากเบิ่ง มันก็มีฮากเด้พี่น้องนี่นะ เออ มันป่งมาแต่ดินนะพี่น้อง ใกล้กล้องโพด นี่นะ หักเอาก่อนเนาะ มันสิมาตาม FC เด้อนี่เด้อ FC บอก จะไปตากแดดไว้ โอ้หักบ่ถือ มันคือบ่บานพี่น้อง เสียงไผคือคุย่างมาทางพี่บ่ อามาก็เลยสิได้ฮู้หน้า เบิ่ง อันที่สิย่องเบิ่งก่อน โอ้ โอ้เสียงอัน เสียงละบ่าว เสียงละบ่าว เต็มกำอะหยะพี่น้อง จักถ่ายรูปไปหักถ่ายบนมือเฮาอัน มือเฮาจับกล้องเฮ็ดได้วะ ว่าสิเอิ้นแต่เราพยานเราตกใจ เสียงละสาวมากับผัวเพิ่น มีหลายแต่ปานนั้นว่ามันบ่หลาย มีหลายแบบ คันสิเว้าพยาเราได้ยินก็เลยบ่ปาก หั่นน่ะหั่นน่ะ พ่อบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดปวกออกบ่
โอ้ยตลอดเขาเฮ็ดปวกอะไร
นี่เด้เฮาเอาดอกดินนี่เด้
หึ
ดอกดิน
เออดอกนี้
จะว่าดอกหยังซั่นน่ะ
ฮะ
ดอกดินแม่นบ่
จักแล้วมันบ่จัก แค่นี้ก็มันมีกะ
บ่เห็น
หล่อโอ้ยแต่เก่า
อืม อัน FC ให้เพิ่น เพิ่นเอาเมือไว้
มาขาย
เอาเมือตากแดด
เฮ็ดหยังบัดนี้
ไว้ชงกิน
เออ ดอกดินบ่เนี่ยนะ มันบ่มีต้นเด้
แม่น
บ่มีต้น
บ่มีฮาก บ่มีต้นเนาะ
มาผู้เดียวนี่บ่
เออ อยู่ห้วย มื้ออื่นเฮาจะไปห้วยมื้ออื่นนะ อยู่ห้วยอันทางนาบักกุ้ยหั่นเด้ มื้ออื่นจะไปทางพุ้นมื้ออื่นนะ สุดท้ายก็เห็นแล้วพี่น้อง ละสาวเพิ่นมากับผัวเพิ่น เพิ่นมาหาเห็ดปวก หาเพิ่นมาหาอันนี้ ได้แต่อันนี้เฮานะ ยังบ่เบิด ต้องสิมาเอาอยู่ได้ สิมาจี้เบิ่งว่าอันเป็นจั่งใด ที่ไปที่มาของมันนะ มันดอกดินนี่นะ สิจี้ให้พี่น้องเบิ่งได้บัดนี้นะ หมุน 18 องศาเลยพี่น้อง นางก็บ่ย้านนะ พ้อคนกันเองนะบัดนี้ พู้น เสียงจาม นางสิจี้ให้เบิ่ง <laughs> เสียงจามคักๆ เอ้า กะต่าคือตั้งบ่อยู่บ่ เบิ่ง เป็นแนวใดอันที่ไปที่มาของนาง โอ้ นี่นะ มันก็บ่ได้มีหยังพี่น้อง ก็สมกับดอกดินอะไรใด เออ ขึ้นในดินนี่นะ บ่มีหยัง คือเป็นดอกซั่นน่ะเนาะ ดอกดิน พาดตะควนยาเรา อูดยุงตายเป็นผอดพี่น้อง ยาอีปุกใหญ่ อื้อหือ ควนยาหำใบตอง หำใบตองไม้หอม หำใบตองอัน หำใส่ใบตองนะมันขิวเพื่อสิ ยุงปบจำก็บ่ทัน เบิ่งนางที่หย่ำให้เบิ่งเป็นแนวใดพี่น้อง ขมหรือหวาน หวานหรือนัว บ่ได้กลับกล้องพี่น้อง กะแต่ว่าดอกนะมันบ่ขมพี่น้อง แต่ว่าลำมันขม กะสิดีเบาหวานคือเพิ่นว่าหั้นแหละ ไปละค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ขอบคุณคุณหลายๆ พี่น้องมาตามคำ FC เว้า ตามคำ FC ว่า แต่เพิ่นบ่ได้บอกให้มา เพิ่นก็บอกแหละเนาะ เพิ่นบอกให้มาเก็บเอาดอกดินเด้อ เอาไปตากแดดไว้ ไว้ส่งกินเพิ่นน่ะ ดีเบาหวาน ดี เป็นยา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีจนจบ กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เทื่อว่าเทื่อหน้าเทื่อใดเทื่อว่ามีเห็ดปวก เห็ดละโงก หรือว่าอิหยัง นางสิพาเข้าป่าคือเก่า ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ อ่ะ หมุนให้เบิ่ง 88 องศาพี่น้อง ป่าขนาดเลยพู้น